Welcome to One Friday Fights, live from Bangkok, Thailand. We begin with 3 5-minute rounds of flyweight MMA. Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of Simro MMA Team, representing Azerbaijan,
จากประเทศอาเซอร์ไบจานครับ
Mehraab Mammadzada.
เมรับมามาซา ดาครับ
And in the corner, fighting out of the red corner, training out of Bafla Soa Turkey, with an MMA record of 6 wins and 0 losses.
ชนะ6แพ้ 0 จากเติร์กเมนิสถาน
Representing Turkmenistan, Shahzada Atayev.
ซาซาดาอาตาเยฟ ครับ คู่แรกน้ำเงินเมลาฟ แดง ซาดา มาเตะสูงก่อนเลยเวียงหมัดขวา โอ้ มาครับโดนรวบล่าง รวบเอวนะครับ โอ้ยกลอยพุ่มมาเลยครับ ได้หลังแล้วครับตอนนี้ อาตาเยฟครับได้หลังแล้วตอนนี้ ทางมุมเมลาฟหันมา ดันเข้าเชือกครับ นี่ครับได้จังหวะแทงเข่าไปแล้ว โอ้ยโดนดักเข่าเหมือนกัน โอ้ยศอกกับขวาครับ โอ้เมรับมีเดินเข้ามาโดนข้าแข้งซ้ายครับอาซาด้า แทงเข่าครับแหมหมุนมาหมุนเข่าสวนเรียงหมัดซ้ายหมัดขวา มุด อาตาเยฟ ดีครับ มีหลอกจะเทคดาวครับแต่ไม่ออกอาวุธเรียงหมัดขวาแหม เมลาก็ดึงหลบได้ครับ โอ้ยหมัดซ้ายหมัดขวาแแลกหมัดกันอุ้ยซ้ายเข้าครับอาซาด้าตาเยฟ โอ้ยท้องครับท้องจุกนะครับนี่ ตัวงอเลยฮะ ไม่ตามต่อ เวียงหมัดขวาหลบได้ คู่นี้ยืนสู้นะครับไม่มี ลงไปเล่นข้างล่างนะแป๊บเดียวกลับมายืนสู้กันทั้งคู่ เอาอีกแข้งซ้าย แข้งขวาครับแม่เข้าเอว โอ้หมัดขวาแลกหมัดกัน โอ้ยหมัดซ้ายเข้าครับซ้ายขวาโอ้ย ต่างเวียงต่างโยกครับนี่ footwork มีการ โยกศีรษะหลบ ทั้งคู่อ้าวโดนท้องครับ จุกหรือเปล่าโดนเตะจิกท้องลงไปครับนะครับ ground and pound ครับแม่ไปขายันไว้โอ้ยซ้ายเข้าครับขวาก็เข้าโอ้ยยังเอาครับกรรมการว่าไงกันอย่างเดียวแล้ว อาตาเอฟ จับขาจับขา เลยซ้ายอีกทีนึง ซ้ายขวาซ้าย ตีครับปัดขาแล้วก็ต่อยครับ โอ้ขวาซ้าย ต้องใช้ศอกไหมศอกแล้วครับต้องศอกแล้วระยะสั้น ต่อยต่อยโอ้ยยังป้องกันตัวได้ดีอยู่ ไม่รับกันอย่างเดียวแล้วครับ กรรมการว่าไงครับ ไม่ตอบโต้แล้ว กรรมการว่าไงยังไม่จับแยก ยังไม่ยุติครับกันอย่างเดียวมีทีบ มีทีบครับโอ้ยเอามีใช้เท้าเอาแล้วลุกขึ้นมายืนได้ครับแหม โอเคครับ ตัดลำตัวครับ นี่รับตัดลำตัวแม่ โอ้ศอกกลับครับแม่โดนรวบเอวพยายามจะ takedown ไม่ตามด้วยเข่า นี่ครับยกเข่าขึ้นมามีรับ ขวามีรับหมัดซ้ายเอาหมัดซาด้าหมัดซาด้าหมัดซ้าย อาตาเยฟ แต่น่าจะเอาแค่จบยกแรกครับโอ้ท้องอีกแล้วโดนท้องแล้วถอยเลย เอากันอย่างเดียวแล้วกันอย่างเดียวโอ้โดนเตะล่าง โอ้โห ยังไม่ลงครับ อุ้ยเข่าโอ้โดนท้องแล้วมีอาการยุบเลยนะครับ โดนซ้ายบนอีกแต่โดนหน้านี่ไม่มีอาการแต่ท้องนี่ยุบเลย ตีเข่าไปอีกทีนึงหมัดขวาดึงหลบได้ ทนจริงๆนะครับ นี่ครับ โอ้ยประคัดเตะ โอ้ย ตีเข่าครับ ดันเข้าไปแล้วก็ตีเข่าไหม หันหน้าหนี10 วินาที เข่าไปอีกทีนึงโอ้โห ศอกขวา ซ้ายตีเข่า โอ้ ส่งถึงมุมครับ ยกสองครับ โอ้เมลามาเตะแข้งขวา ชาชาดาพยายามจะต่อยครับไม่เข้าเป้าไม่รับเอาได้หมัดซ้ายครับมีออกอาการนิดนึง เอาไม่รับไม่รับเอาเคลียร์ล่างครับรวบลงล่าง single takedown ติดเชือกไป เอาเข่าครับแม่ไม่รับมี สวนครับแต่ว่าโดน ชาชาดาดันเข้ามุมเข้าเชือก นะครับดันแล้วใจจังหวะง้างเข่าแล้วเข่าไหมโอ้ยศอกขวาศอกซ้ายครับโอ้ยหมัดซ้ายเข้าอีก ซ้ายอีก โอ้หมัดซ้ายก็เข้า อาตาเอฟโอ้ยโอ้ยการคอครับโอ้ double cut ไปโอ้โหวิ่งหนีแล้วโอ้ซ้ายหมัดซ้ายโอ้กันอย่างเดียวเข่าอีกทีนึงวิ่งหนีแล้วครับหยุดแล้วครับกรรมการ ว่าไงครับ โดนกระจับเหรอครับ โอ้เลยได้พักเลย การเรียกให้ไปมุมกลางครับไป ให้แพทย์ตรวจ โดนกระจับนะครับกรรมการเตือนบอกว่า โจมตีต่ำกว่าเข็มขัด ไม่โดนนะ ภาพช้าก็ไม่ได้โดนกระจับนะ
Our athletes to continue. This match will resume.
การ์ดยาวครับลองการ์ดครับเมรับ ยกแขนกันไว้โอ้ยมีดักเข่าลอยครับ มีสวนว่าเอาซ้ายขวาเข้า เป็นแฟนจะโอเตะ คอมเชือกไป โอ้ศอกกลับครับเสียหลักลงไป ลงแล้วครับลงไปอยู่กับพื้นแล้วกอดขาไว้ครับเมรับ มาเมด้า มาซาด้าครับ ยังจับขาไว้ จับขาไว้ อาตาเอฟทำไงครับ อาตาเอฟเข่าได้นะครับเข่าไปแล้ว รัดเอว นะครับพยายามจะปีนเข้าหลัง ล้วง หมุนออกมา พยายามจะ เอาม้วนครับ ม้วนขึ้นมาเอาได้อยู่บนนะครับ เอาแล้วครับ ได้บนครับ ground and pound ต่อยรัวๆรัวๆครับ ยังไงจับ armbar ไหม เอา เป็น triangle ครับ ทำ triangle body triangle ไว้ นี่ก็ อาตาเอฟอยู่ล่างครับแต่ว่าไม่เสียเปรียบเพราะว่าทำ body triangle ไว้ได้ โอ้ อยู่ล่างแต่ไม่เสียเปรียบครับศอกไป ศอกไป ยืดออกมาได้แล้วยืดออกมาได้ อาตาเอฟนอนคอพาดเชือกอยู่ หมุนหลบ ครับยืนได้แล้วครับ ลุกได้แล้ว อ้าวดึงลงไปครับลากลงไปมีลังเชือกนิดนึง กลายเป็น หมดแรงหรือเปล่า เหลือ1 นาทีครึ่ง ซ้าย ระวังขานะครับ โดนแทงเกิล แหม ยังไม่ได้ จับเชือกกันนะกรรมการไม่เห็น เอาถีบหน้าไป ลุกขึ้นมายืนครับ โอ้ยท้องครับ ฟ้า
ถีบตั้งนานแล้ว
เอาโดนเทคดาวน์ไปทีครับ ครับ เมลามหันมาเล่นกาวเกมแล้ว ดูอ่อนแรงกันทั้งคู่30 วินาทียกที่2ยกขึ้นมาแทกไปทีนึง10 วินาทียก2ครับ โอ้ยยืดขึ้นมาได้ซ้ายขวาซ้ายแม่หมดยกครับ ยก3ครับ โอ้ย เตะล่างครับ ซ้ายแม่ โดนแล้วหันหน้าหนีตลอดนะครับมีรับ มาซาดา อ้าวครับมีศอกสับล่างกัน เหมือนเจ็บขานะนั่น โอ้ยมี question mark kick ครับไม่รับ เดินมาต่อย ซาด้า โดนดักหมัดขวาครับขวาหมัดซ้ายเอาคนละที ซ้ายขวาโอ้ยแลกหมัดกันคนละที ถือว่าทนทั้งคู่นะ เอาครับลูกขาไม่รับ single leg พยายามมา single leg takedown บิดโอทุ่มด้วยสะโพกครับ ลงพื้นมา ครับดอยหลังนะครับรวบเอวข้างหลัง จับขา ครับดันลงมาเชือก ไม่รับดึงมาเกี่ยวเหนียวเชือก เอาครับแม่ทำขาจะเกี่ยวคอ ขาจะเกี่ยวคอได้ไหม ครับพยายามจะทำ triangle ครับ triangle เอาแล้วครับติดเอาแม่หลุด ป้องกันตัวดีนะเมลาไม่โดน triangle ต่อยซ้ายโอ้มีศอกครับ มีศอกครับเมลา ศอกศอกต่อย เอาหลุดครับ หลุด ลงตะคอมเป็น full mount ครับ ตะคอมเป็น full mount พยายามจะ rear naked choke สอดนิ้วสอดตัดได้ครับแม่ติดแต่หลุด การบอกให้สู้ต่อสู้ต่อ ครับจัดระเบียบร่างกาย อะไรครับ หมุนกลับมาท่านอน นิ้วมือซ้ายสอดเข้าคอแล้วนะครับแต่ขวายังเกี่ยวไม่ได้ อ้าวยังป้องกันตัวดีๆทั้งคู่ ลำบากแล้วครับ เอา กันกรรมการว่าไงครับ เกมจะพลิกหรือเปล่า การยังไม่จับ กรรมการยังไม่จับ ยังไงครับ พยายามจะรัดคอครับยังไม่ได้ครับตัวอยู่สูงเกินไป ครับพยายามจะแก้ครับหันได้เอาฮะกันไม่ทำอะไรครับไม่รับมองอยู่หาเหลี่ยมทุก รัดคอครับพยายามจะรัดคอครับ พยายามจะรัดคอไม่รับได้ครับติดแล้วครับ ติดแล้วครับกรรมการชี้ยอมครับ เมรับชนะครับ เมรับมาเมซาด้าครับโอ้พลิก ยก3นี่ครับ
After 3 minutes and 58 seconds in the third round, your referee stops this contest. Your winner, by way of rear naked choke,
จบด้วยท่า rear naked choke ครับ รัดคอจากด้านหลัง เมรับมามาซาด้าครับชนะด้วยท่า rear naked choke รัดคอจากด้านหลัง